เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มหาอุทกภัยที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนกว่าครึ่งประเทศ ทั้งหมดนี้จะผ่านพ้นไปขอเพียงคนไทยไม่ทอดทิ้งกัน การรวมตัวของสามโรงเรียนดัง กับภารกิจที่ไม่ใช่การแข่งขัน เพื่อเป็นแนวทางช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม วิทยาสัประยุทธ์ร่วมใจต้านภัยน้ำท่วม
วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนเราเรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน ประลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับ เริ่มต้นรายการด้วยคำคมเช่นเคยนะครับซามูเอล รูเทอร์ฟอร์ดเคยกล่าวไว้นะครับว่าเมื่อ ฤดูหนาวผ่านไป ฤดูร้อนก็จะเข้ามาเยือนเมื่อกลางคืนพ้นผ่านแสงตะวันก็จะเข้ามาแทนที่และเมื่อพายุฝนผ่านพ้น เมื่อนั้นครับท้องฟ้าก็จะสดใสเสมอและนี่คือวิทยาสัพยุทธ์ร่วมใจสู้ภัยน้ำท่วมครับ รายการนี้ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองนะครับและวันนี้เป็นวันที่เราบันทึกเทปพิเศษขึ้นมานะครับเพราะว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย มันแผ่ขยายวงกว้างไปเรื่อยนะครับน้ำท่วมในทุกหย่อมหญ้าเลยทำให้คนไทยประสบความยากลำบากในการดำเนินชีวิตหรือแม้กระทั่งการป้องกันน้ำไม่ให้เข้าสู่เคหสถานหรือบ้านเรือนก็ทำไปด้วยความยากลำบากนะครับทีมที่จะเข้ามาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับไม่ได้เกิดการแข่งขันแต่อย่างใดแต่ว่าจะเป็นสามโรงเรียนที่จะเข้ามาร่วมมือร่วมใจกันนะครับในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์เพื่อนำไปสู้ภัยน้ำท่วมนะครับสามโรงเรียนประกอบไปด้วย
โรงเรียนที่จะมารวมใจต้านภัยน้ำท่วมกับเราทีมแรกโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ตามมาด้วยสามสาวจากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยและปิดท้ายด้วยทีมขวัญใจมหาชนอย่างโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยกรรมการในวันนี้ได้แก่ดรวรวรงค์รักเรืองเดชบัณฑิตโครงการพสวทของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีอาจารย์สุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตโครงการพสวท ของสสวทอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้เวลาแล้วครับตอนนี้ในการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์นี้เพื่อไปช่วยน้ำท่วมเอาเชิญครับ
และก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ห้องแลบพิเศษของเราในวันนี้กับวิทยาสัประยุทธ์ร่วมใจต้านภัยน้ำท่วมครับ
ต้อนรับน้องๆนะทั้งสามโรงเรียนเลยนะเข้าสู่แลบพิเศษของเรานะคุณผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะมีการทดลองที่ตรงใจนะฮะแล้วก็ตรงรูปแบบกับสถานการณ์ในปัจจุบัน
ถูกต้องครับเจมส์
แต่มาพูดกับน้องๆก่อนดีกว่าฮะว่ารู้สึกไงบ้าง
ก็เป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่น่าเศร้าอะครับก็แต่ผมเชื่อมั่นว่าด้วยกำลังแรงกายแรงใจนะครับแล้วก็น้ำใจของชาวไทยเนี่ยจะต้องฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้แน่นอนครับ
อืม
ก็ถ้าเป็นผลกระทบนะคะสำหรับพวกเราเนี่ยก็คือมีค่อนข้างน้อย แต่ว่าเท่าที่เห็นตามข่าวเนี่ยก็คือจะเป็นในทางต่างจังหวัด หรือว่าเป็นพวกโรงเรียนที่โดนน้ำท่วมอะไรเงี้ยค่ะก็คือจะทำให้เห็นว่าข้าวของอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนเนี่ยมันเสียหายไป หรือไม่ก็ข้าวของที่ใช้ในการดำรงชีวิตของชาวบ้าน ก็หายไปกับน้ำอะไรเงี้ยค่ะก็คือมันจะเกิดความเสียหายมาก
เราในฐานะที่เป็นเยาวชนเนี่ยเรามีวิธีป้องกันหรือช่วยแก้ปัญหานี้อย่างไรบ้างอ่ะเริ่มที่ตัวเราก่อนแล้วกันครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมอะครับก็มีเวลาว่างใช่ไหมครับก็อาจจะไปรวมกลุ่มกัน
ครับ
แล้วก็ไปช่วยกันแพ็คของพวกแบบ ถุงยังชีพอะไรเงี้ยครับเออแล้วก็อย่างวันนี้เรามาเราก็มาช่วยกันคิดว่าเราจะทำยังไง
เออ ครับผม
ที่ช่วยกั้นน้ำให้เข้าบ้านอะไรเงี้ย
อ่าครับอืม
อืมซึ่งมันตรงกับโจทย์ของเราวันนี้เลย
ถูกต้องนะฮะ
นะครับผมทั้งสามโรงเรียนรู้ใช่ไหมครับวันนี้โจทย์ของเราคือ
รวมกำลังสร้างกำแพงกั้นน้ำนะฮะโดยใช้กระสอบทรายน้อยที่สุดด้วยนะครับผม
ถูกต้องนะครับนี่คือโจทย์ของเรานะฮะเอางี้ดีกว่ามันจะต้องมีการ
ครับผม
present นะเพราะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยคิดแผนการในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ยังไง
เราไม่มีอะไรมากครับ ก่อนอื่นเรามีเทปกาว
ฮะ
มีฟิวเจอร์บอร์ด มีแผ่นไวนิลครับ
ครับผม
หรือว่าเป็นผ้าใบที่ไม่ใช้แล้วก็ได้ เป็นพวกป้ายหาเสียงอะไรฮะ
เออเออเออ
กำแพงบ้านทุกคนก็จะเป็น สองเป็นเสาอย่างงี้ไหมฮะตรงนี้ก็เป็นรั้ว
เออ
เอาแผ่นไวนิลก่อน
ครับ
ครับผม วางไป ปั๊บ เราเหลือชายนิดนึง เหลือชายห้อยไว้ที่พื้นครับ
เหลื่อมลงมานิดนึงเออครับผมแล้วไงต่อ
เหลื่อมลงมานิดนึงครับผม แล้วก็แปะไวนิลเข้ากับขอบเสาเลยฮะ
ครับ
อ่า แล้วก็หาซิลิโคนครับ
ครับ
ยิงอัดให้มันแน่นๆ
เออ
ไม่เพื่อไม่ให้น้ำนะ
ครับ
แทรกสอดซึมซับเข้าไป เข้าไปในตัวบ้านเรา
แทรก อืม
นะฮะ
โอเค
ครับแล้วพวกเราก็เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับผมแปะบนไวนิลอีกที
ครับก็คือ เออ
เพื่อให้มันแข็งฮะ
อืมอืม
เพื่อรับน้ำ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็เอากระสอบทรายนะครับที่เรามีเพียงน้อยนิดนะฮะ
ฮะ
มาวางทับที่ชายมัน
นี่คือนี่คือที่ที่เห็นนี่คือบริเวณในบ้านใช่ไหมถ้ามองไป
หน้าหน้าหน้าอันนี้คือหน้าบ้านครับ
หน้าบ้าน
ประตูรั้วหน้าบ้านของทุกคนหรืออาจจะเป็นกำแพงก็ได้ครับที่มันมีรูให้น้ำเข้าไปได้
เออ
เราก็เอาเนี่ยไปวางโปะไว้
แม่ไม่เลวเลยทีเดียวครับสำหรับแนวคิดการป้องกันน้ำเข้าบ้านของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา
สิ่งที่เราจะใช้ก็คือเป็นหลักการของการเอาน้ำกั้นน้ำค่ะ เพราะว่าจากที่น้ำท่วมใช่ไหมคะ ก็คงจะเห็นกันอยู่ว่าน้ำเนี่ยเยอะมาก
เออ
แล้วจะให้มันอยู่อย่างไร้ค่าหรอ แล้วก็มาใช้ในการกั้นน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือหลักของเราเลยก็คือง่ายๆก็คือ
โอเค
มีถุงดำหนึ่งถุงค่ะ บวกกับ น้ำในแม่น้ำหรือว่าที่มันท่วมอยู่หน้าบ้านเรานั่นเอง
อืม
แล้วก็บวกกับยางรัด หรือว่าจะเป็นสายไฟ เส้นสายไฟทั่วไปก็ได้ค่ะ
อืมอืมอืม
โดยเราจะเอาน้ำเนี่ยมาใส่ในถุง แล้วก็เอาสายไฟหรือห่วงรัดหรือว่าหนังยางอะไรเนี่ยค่ะ รัดปากถุงดำให้สนิทเพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยออกมา หลักการก็คือเอามาวางคล้ายๆกระสอบทรายค่ะ แต่ว่าทำไม้เป็นรั้วก่อน ถ้าเกิดเราเอาแค่ถุงน้ำเพียวๆเนี่ยวางไว้เนี่ยมันก็จะไหลไปไหลมาได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีไม้เนี่ยมาทำเป็นรั้วเพื่อรองรับ ไม่ให้ถุงน้ำเนี่ยมันกลิ้งเข้าไปในบ้าน
อ่า
ถุงทรายกับถุงน้ำเนี่ยสามารถใช้แทนกันได้เลย
เออทางสตรีศรีสุริโยไทยนี่ ไอเดียแหวกแนวมากๆครับ จะใช้น้ำมากั้นน้ำก็ต้องติดตามกันเลยครับ
ครับเมื่อกี้ที่ศรีสุริโยไทยเขาได้พูดไป
ครับครับผม
ถ้าน้ำมันเป็นมันโดนน้ำด้วยกันมันจะเป็นคลื่นนะครับ มันอาจจะเกิดการสั่นของน้ำในถุงทำให้มันสามารถร่วงหล่นลงมาได้ ผมเลยคิดว่าถ้าผมไม่ใช้ถุง
คือเราจะใช้น้ำเหมือนกัน
ใช่ครับแต่เปลี่ยน
ภาชนะ
ภาชนะในการใส่
โอเคโอเค
เวลาขับรถไปตามถนนเราจะเห็นเกาะกลางถนนที่เป็นสีส้ม
ๆอ่ะเกาะลอย
อ๋อที่ใส่น้ำลงไป
ที่ใส่น้ำได้มีรูถ้าเราใส่น้ำลงไปในนั้นแทนล่ะครับซึ่งน้ำมันก็หนักเหมือนกันไอตัวนี้ก็ไม่สามารถขยับได้เหมือนกันถ้าเราใส่น้ำลงไปจนเต็มเราก็สามารถใช้เป็นอย่างอื่นแทนได้เหมือนกันถ้าตามบ้านมีพวก ถังน้ำอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาต่อต่อกันได้แล้วก็ใช้มันจะมีช่องว่างอยู่นิดหน่อยตอนนั้นเราก็ใช้เป็นพลาสติกมาเชื่อมแล้วใช้ยางยิงขอบเอา
ฝั่งกรุงเทพคริสเตียนก็เน้นที่โครงสร้างที่แข็งแรงเป็นอันดับแรกก่อนครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสามทีมนะครับลองปรึกษากันก่อนแล้วกันนะครับว่าไอเดียไหนจะเป็นไอเดียที่ไอเดียที่ดีที่สุดนะครับของทั้งสามทีมครับผมอาเชิญเลยครับผม
ปรึกษากันเลยครับ
อาจจะต้องมีการปรับปรุงเราจะแบบมาผสมกันอะไรเงี้ยก็ได้ครับ
จุดเด่นอ่ะจุดเด่นของแต่ละโรงเรียนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เขาใช้น้ำ
ใช้น้ำแทนแทนทราย
ใช่แต่คือจุดเด่นของผมคือคิดว่าถ้าไม่ให้น้ำกระทบกับน้ำโดยตรงโดยมีวัตถุมาคั่นก่อน
จะดีกว่า
จะดีกว่า
จุดเด่นมันอยู่ที่แผ่นไวนิลอะครับ
ครับ
เพราะว่าช่องว่าง ที่มันให้น้ำซึมเข้ามาเนี่ยมันมีน้อยกว่าที่เราใช้ถุงใช้วัสดุอะไรเงี้ยครับเราก็เอาแวแผ่นไวนิลเนี่ย วางไว้ข้างหน้า
ครับ
อาจจะเป็นถังของเพื่อนกลุ่มนี้ก็ได้
ดันไว้ข้างหลัง
ดันไว้ข้างหน้าแล้วเอาวัตวัตถุวัสดุของเพื่อนอ่ะดันไว้ข้างหลังให้มันหนักขึ้นอย่างนี้ก็ได้ผมว่าน่าจะดีกว่านะ
คือใช้น้ำ ในการทับน้ำหนัก
ใช่ใช่แล้วก็ดันดันไว้ข้างหลังเอาไม้ของเพื่อนทีมผู้หญิงก็ได้มาดันไว้เป็นถ้าบ้านใครไม่มีรั้ว รั้วบ้านถูกไหมครับเราก็เอาไม้เนี่ยตั้งเป็นกำแพงแทนแล้วก็เอาพวกนี้ไปวางไว้หลังกำแพงนี้ก็ได้
เอางี้ดีกว่าอยากเห็นภาพคุณปอ
ครับ
ให้น้องๆเนี่ย วาดเลยดีกว่า present ให้คุณผู้ชมได้รู้เลยว่าไอ้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะครับหน้าตามันจะออกมาเป็นแบบไหน
ก่อนอื่นเลยผมว่าฐานของเราเนี่ย น่าเป็นสามเหลี่ยมนะพี่พื้นที่ที่มันกระทบเนี่ยมันจะเป็นพื้นเอียงอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราก็เอาไม้ตีเป็นช่องๆเสร็จแล้วพอทำฐานเสร็จแล้วใช่ไหมฮะเราแผ่นไวนิลเนี่ยฮะ ตลบกลับขึ้นไปครับ
อ่าโอเคโอเคโอเคก็คือพับพับครึ่งให้มันดันขึ้นมาข้างบนอย่างนี้อ่าโอเค
เข้าใจไหมฮะ ใช่ใช่ครับผมพับดันขึ้นไปปุ๊บห่อห่อตรงนี้เรียบร้อยแล้ว
เออ
มันก็จะมีที่ว่างที่น้ำจะเข้าไปได้น้อยลงถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วมันก็เราก็ถุงน้ำ เอาวัสดุที่เพื่อนบอกที่บรรจุน้ำแล้วเนี่ยฮะเราเสริมมาด้านหลัง
ดันโครงไม้ไว้
คือดันข้างหลังนี้ไว้
ใช่ครับผม ใช่ครับดันโครงไม้เอาไว้เพื่อมันล้มแล้วเราก็ไปวางทับด้านหน้าด้วยไม่ให้แผ่นไวนิลเนี่ยมันปลิว
เออ เออเออ อืม
ครับคือเราเอามารวมกันหมดเลย
อืม
ตอนนี้ไอเดียของทั้งสามโรงเรียนนั้นเหมือนว่าจะถูกนำมารวมกันเพื่อให้เกิดกำแพงกั้นน้ำอย่างง่ายและได้ประสิทธิภาพมากที่สุดโดยจะทำโครงสร้างเป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อเน้นความแข็งแรงตามแนวคิดของกรุงเทพคริสเตียนจากนั้นจะปิดฝั่งหนึ่งด้วยฟิวเจอร์บอร์ดเพื่อเป็นตัวรับแรงกระแทกจากน้ำโดยตรงและทับคลุมด้วยไวนิลอีกหนึ่งชั้นซึ่งเป็นไอเดียจากทางด้านอัสสัมชัญศรีราชานั่นเองครับแล้วจากนั้นจะนำเอาถุงพลาสติกใส่ขยะทั่วไปมาใส่น้ำเพื่อมาทับไว้บริเวณด้านหลังเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวโครงสร้างตามแนวคิดของสตรีศรีสุริโยไทยครับ ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าการสร้างกำแพงกั้นน้ำจากพลังของน้องๆทั้งเก้าคนนี้จะสามารถนำไปใช้ได้จริงหรือไม่
อ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับมีสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอตัวแทนนะฮะหนึ่งคนจากแต่ละทีมนะครับเพื่อไปดูสถานที่จริงนะฮะดูซิว่าคอนเซปต์ของเราเนี่ยจะคิดมาดีแล้วก็รับมือสถานการณ์น้ำท่วมได้ดีขนาดไหนนะครับ
และในตอนนี้แต่ละโรงเรียนก็ได้ส่งตัวแทนเพื่อออกไปดูสถานที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมกันแล้วล่ะครับเพราะอุปกรณ์ของพวกเขานั้นต้องนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ได้จริงๆนั่นเอง ช่วงหน้ากลับมาดูการประดิษฐ์กำแพงกั้นน้ำจากน้องๆทั้งสามโรงเรียนนี้กันต่อสักครู่เดียวครับ คุณจะทำอย่างไรเมื่อประสบปัญหาน้ำท่วมแล้วมีสัตว์มีพิษที่มากับน้ำกำลังจะเข้ามาในบ้านของคุณในกรณีที่ถูกงูกัดให้รีบล้างแผลด้วยน้ำสะอาดจากนั้นทำการขันชะเนาะเพื่อเป็นการป้องกันพิษเข้าสู่หัวใจซึ่งวิธีการขันชะเนาะนั้นให้ทำการขันชะเนาะเหนือบริเวณที่ถูกกัดขึ้นไปจากนั้นทำการขันชะเนาะให้แน่นและยึดคันไม้เอาไว้เพื่อป้องกันการคลายตัว และสัตว์อื่นๆที่มักจะมากับน้ำท่วมและเป็นอันตรายก็ได้แก่ปลิงเข็มปลิงควายเมื่อใดที่ต้องลุยน้ำเท่ากับว่าคุณจะต้องเสี่ยงกับสัตว์กินเลือดเหล่านี้แน่นอนครับ โดยการปฏิบัติที่ถูกต้องเมื่อโดนปลิงกัดห้ามใช้มือโดยเด็ดขาดครับให้ใช้น้ำมะนาวน้ำมะกรูดหรือจะเป็นน้ำเกลือเข้มข้นที่มีฤทธิ์เป็นกรดหยดลงไปที่ตัวปลิง หรือว่าจะใช้ธูปจุดไฟจี้ไปที่ตัวปลิงก็ได้เพียงเท่านี้ปลิงก็จะหลุดออกจากผิวหนังของเราแล้วล่ะครับ ในกรณีที่เจอสัตว์กินเนื้อและอันตรายอย่างจระเข้นั้นให้ใช้ไม้ที่มีขนาดยาวเคาะไล่หรือหนีออกมาให้ห่างแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทันทีครับ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ แบรนด์ซุปไก่สกัด